คือกติกา รถเบา แล้วก็ตัวขี่ 45 โล โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เช่นเคยนะครับผมก็คือ หลังจากที่พี่ห่างหายไปนานนะครับ <laughs> ซึ่งช่องโดนแบน 7 วันเลยนะครับผม คือโดนแบนวันไหนรู้ไหม คือวันไหนนะเจมส์วันที่เราจะขึ้นมานะ วันที่เราจะขึ้นมาแข่งที่สนามเทพนครนะครับผมโดนแบนวันนั้นเลยวันแรก คือมันเป็นอะไรที่แบบว่ากำลังจะแบบพี่กำลังจะตั้งใจแบบเอ้ยแม่งจะถ่าย vlog จะถ่ายแบบทุก อย่างที่ทุกคนอยากดูกันแบบถ่ายลงให้ทุกคนได้ดูกัน พอโดนแบนก็ถ่ายให้ลงไม่ได้นะครับผมเพราะว่า โดนแบน7 วันเลยนะครับเซ็งคือเซ็งมากๆนะครับ คืออยากถ่ายงานอยากได้งานแว้นอยากถ่ายนู่นอยากถ่ายรถคันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ่ายเวลาตอนไล่รถอย่างนี้ด้วยนะครับ โดนแบนก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายทุกคนได้ดูเลยนะครับผม ก็ ไม่เป็นไรถือว่าไม่เป็นไร แต่วันนี้จะมาพูดในเรื่องวันที่ว่าเราแข่งสถานการณ์ที่เราเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังว่า มันเป็นมายังไงบ้าง แล้ว พวกเราเนี่ย มีความรู้สึกยังไงนะครับ ต่อการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับ วันนั้นวันที่ว่าจะเดินทางขึ้นมา คือ สมมุติว่าวันเนี้ย เราจะไปไล่รถกัน แล้วพรุ่งนี้เช้า คือแข่งแล้วนะครับผมก็คือวันนี้เรายังอยู่ที่ขนอมนะครับผมเราก็เลยแบบว่า ไปหาพี่มอสแล้วก็พี่มอสไล่รถให้ด้วยนะครับ ก็คือมีเวลาไล่แค่วันเดียวจริงๆนะครับ คือไล่ตั้งแต่กี่โมงวะเจมส์ เริ่ม
ไปตอนเย็นนะ
ไปตอนเย็นคือพี่มอสจะขึ้นเครื่องให้อีกลำหนึ่ง นะขึ้นเครื่องให้อีกลำหนึ่งคือเป็นเครื่องเลยนะ เป็นเครื่องของพี่มอสเอง ถ้าสมมุติว่าเครื่องลำเนี้ยถ้าขึ้น แล้ววิ่งกว่าลำเนี้ย ก็เอาลำนี้แขวนเลยนะครับ แต่พอดีว่า ต้องบอกก่อนว่าพี่มอสเขาขึ้นตั้งแต่ตอนเย็นนะครับ ขึ้นจะเสร็จประมาณตอนไหนวะจะเสร็จ
ตีหนึ่งกว่าตีหนึ่ง
ประมาณเที่ยงคืนนะ
ใช่ประมาณนั้น
ประมาณเที่ยงคืนนะครับผมก็คือเครื่องตัวเนี้ยเครื่องตัวใหม่เนี่ยคือไล่เบาลูกสูบ ทำแบบเต็มระบบไล่มาเหมือนกับว่าทำเซตสปริงวาล์วมาเพื่อให้500เมตร นะครับเพราะว่าที่เราจะไปเชงมันเป็นสนาม500เมตรเนาะเชงหมู่นะครับผมคือเครื่องตัวนี้จะขึ้นมาเฉพาะทางเลย500เมตร แต่เครื่องตัวนี้ที่ว่าเราไปวิ่งน่ะ1,000เมตร คือมันยังแตกต่างกันอยู่นะครับผมมันยังแตกต่างกันอยู่นะครับคือเครื่องตัวนี้เราขึ้นมาแล้ว ไล่เบาลูกสูบอะไรแคมก็ตัวใหม่นะครับคือขึ้นมาแล้ว กำลังจะประกอบจานไฟ <laughs> เป็นไงเจม
ใส่ข้อเหวี่ยงผิดรุ่น ใส่ของ S3 มา
ใส่ข้อเหวี่ยง S3 พี่มอสเผลอไปใส่ข้อเหวี่ยง S3 จะมารู้ตอนที่ว่าเราจะใส่จานไฟนะครับผมนั่นแหละพี่มอสใส่ข้อเหวี่ยง S3 โอ้โหแบบ โอ้เราก็นั่งดูกันตั้งนานเนาะ
ใช่
เรา ตอนนั้นเราเสียเวลา ไปประมาณถึงเที่ยงคืนแล้วหลังจากตีหนึ่งอ๋อไม่เป็นไรพอใส่ข้อเหวี่ยง S3 ก็ไม่เป็นไรเครื่องนั้นเราก็เอาไว้ก่อนนะครับเราก็มาไล่เครื่องตัวนี้ก่อน ก็คือไล่วิธีการไล่ของเราก็คือแบบนี้เลยไล่แบบนี้เลยวิ่งแบบนี้เลยนะครับคือเราไล่อะไรเบาเข้าอีกนิดหน่อยก็คือเอาไดสตาร์ทออกเอาไดสตาร์ทออกแล้วเอาแบตลิเธียมใส่
สเตอร์
นี่แบตลิเธียมคือตัวนี้ เลยนะครับนี่คือเป็นของพี่มอสนะครับผมเป็นของพี่มอสนะไม่ใช่ของพี่ของพี่มันเป็นตอนที่ว่าไปเชงก่อนหน้านู้นนะคือเป็นแบตเต็มๆไม่ใช่แบตลิเธียมเลยอันนี้เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมแล้วก็เอาไดสตาร์ทออกแค่นั้นเอง รู้สึกว่าไดสตาร์ทออกแล้วก็แบตลิเธียมออกได้ประมาณโลกว่าไหม โลกว่าหรือว่า2โลนี่แหละ นะครับคือมันหนักมากนะไดสตาร์ทประมาณ7ขีดได้เนาะแล้วก็แบต เดิมอะแบตเดิมที่ว่าติดรถนะมันโล6ใช่ปะเอ้ยโล4โลกับอีก4ขีดพอมาใส่แบตเนี้ยมันแค่7ขีดก็คือลดไปครึ่งหนึ่งนะครับผมอันนี้เฉพาะแบตนะครับแต่อย่างอื่นเราไม่ได้ไล่แล้วเพราะว่าไม่มีเวลาให้เราไล่แล้วนะครับผมก็เอาไปสภาพนี้เลยก็ให้นนนี่ test หน้า ร้านพี่มอสได้เลยนะครับผม นั่นแหละก็ลอง test ดู ถามว่าพึงพอใจกับเวลาไหม โคตรพึงพอใจเลยครับเพราะว่าเราเอารถ1,000 เมตร เราแค่เอามาไล่หาสเตอร์เราไม่ได้ไล่หาข้างในเลยนะข้างในก็คือเดิมของ1,000 เมตรที่ว่าเราไล่ตอนนั้นเลยนะครับแต่อันนี้มันระยะทางมันย่นมาครึ่งหนึ่งนะครับผมเรา ไม่เป็นไรเครื่องตัวใหม่เราใช้ไม่ได้ <laughs> เราประกอบผิดพี่มอสประกอบผิดรุ่นไม่เป็นไรแต่เราเอาเครื่องตัวเนี้ย คือเอาเครื่อง1,000 เมตรเนี่ยไล่ จนหาเวลาก็ ลง16อยู่เนาะใช่ไหมเจมส์ลง
ใช่
16คนไล่500เมตรจะรู้กันดีแต่พอพวกแบบว่าพวกแถวๆข้างบนมาถามแล้วก็จะบอกว่า 17.5 17.8 อะไรอย่างงี้
ไม่บอกไม่หมดเลย
เราไม่บอกนะครับตอนเวลาแข่งเราไม่บอกแต่คือมันลง16อยู่แต่คนอื่นเขาจะลง15ก็แล้วแต่เขาแต่ เรา ได้แค่นี้เราก็พึงพอใจแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ไล่หาระยะทาง500เมตรมาตั้งแต่ทีแรก เราเอารถ1,000 เมตรมาไล่นะครับผมนั่นแหละ ก็ใน วันนั้นเราถึงไล่ถึงประมาณตี 3เนาะเราออกจากบ้านพี่มอสตี 3นะครับผมแล้วก็เดินทางจากสุราษฎร์มาสมุทรสาครสนามบีเลส ระยะทางประมาณ500กิโลเรามาถึงประมาณ 10 โมงเช้า หรือ 11 โมงเช้านะครับมาถึงก็แว้นต่อเลยคือไม่นอนไม่อะไรกันเลยนะครับผมมาถึงก็แว้นต่อแล้วก็มาถึงตอนเย็น น้ำหนักนนนี่ไม่ถึงนะครับน้ำหนักนนนี่ทีแรกก่อนหน้านั้นอ่ะพี่บอกให้นนนี่แบบเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานนนี่มันก็เพิ่มน้ำหนักมาถึงประมาณ42 เอ้ย 41.4 ไม่ถึง 42 นะครับแต่กติกามันคือน้ำหนัก 45 โลนะครับก็นนพอไปชั่งในสนามจริงๆอ่ะได้แค่40 โล 40 โลต้องหาเหล็กทวง อีก 5 โลก็คือทุกคนก็จะเห็นได้ว่าที่ว่ามัด หลังตัวนนนี่ก็คือ น้ำหนัก 5 โลนะก็คือเหล็กล้วนๆนะครับผมนั่นแหละ ก็ คือลำบาก <laughs> ลำบากด้วยนะครับผม
เฮ้ยทำอะไรอีกวะนี่
เอาก็เล่นเกมอย่างเดียวหาตังค์สิครับหาตังค์ไป NGO ที่นี่เลย @789FunG บอกได้เลยว่าตอนนี้นะพี่กำลังได้รัวๆเลยนะครับผมและ เด็กแถวนี้เนี่ยบอกเลยว่ากำลังโบนัสแตกรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับผมที่สำคัญเขามีบริการ True Money Wallet ได้ด้วย โอนไวตลอด 24 ชั่วโมงแถมยังไม่พอมีแอดมินคอยตอบตลอด 24 ชั่วโมงเช่นกันนะครับผมอย่าลืมไป add กันในไลน์นะครับผม add กันนะครับผม @789FunG โอเคก็ สิ่ง ก็ในวันนั้นเรา ก็ ถือว่ามั่นใจไหมก็ไม่ได้มั่นใจเนาะแล้วก็แบบว่าเรามาสู้แบบว่าเฮ้ยแบบให้เป็นประสบการณ์แล้วเป็นสนามแรกของนนนี่ด้วยเพื่อที่นนนี่จะได้อยากเป็นตัวสีในสนามเราก็เอ้ยลองส่งสนามดูว่า จะทำได้เต็มที่สักแค่ไหนนะครับก็ผลปรากฏว่า คือภูมิใจมากๆเข้า1รอบนะครับแล้วก็ไปแพ้1รอบ นะครับผมสนามนี้มันไม่มีที่2ที่3ที่4มันมีแค่ที่1แค่ที่เดียวนะครับคือ
เมทัล
ใช่มันเป็น battle คือแพ้คัดออกเลยนะครับผมนั่นแหละ ก็ใครแพ้ก็คือตกรอบตกรอบตกรอบเลยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับหลังจบเกม ก็มีคนเข้ามามีคนคนหนึ่งนะครับผมเข้ามาขอเชง เข้ามาขอเชงในสนามบีเลสนะครับ ก็เขาบอกว่าขอเริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะครับเราก็ คิดแล้วคิดอีกเพราะว่าตอนนั้นเราแบบ เราเพิ่งแพ้มาแล้วแบบมันแบบ ใจมันฝ่อๆอยู่เนาะเราก็เลยอ่ะค่อยไปเคลียร์ที่ใต้ดีกว่านะครับผมไว้เจอกันที่ใต้เชงหลังถนนนะครับผม ถ้าเราจะไปเชงที่ได้เราก็ต้องไล่1,000 เมตรเหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้มันไล่สเตอร์มา500 เมตรนะครับผมซึ่งเรายังไม่ได้ไล่แบบจริงๆจังเลยนะครับเราแค่ เพิ่มสเตอร์ให้มันเหมาะกับระยะทาง500 เมตรแค่นั้นเองนะครับผม
ตัวเปิดสุพรรณ
ก็ ครั้งหน้าถ้ามีสนาม500 เมตร ถ้ามีโอกาสเราก็จะทำเครื่องที่แบบว่าสำหรับ500 เมตรมาจริงๆจังเลยนะครับผมนั่นแหละน่าจะได้ แล้วก็ไล่เบารถด้วยอ้ออีกอย่างหนึ่งยังไม่ได้พูดเรื่องไล่เบารถมานี่ คือกติกา รถเบา แล้วก็ตัวขี่ 45 โล ตัวขี่นี่ต้องชั่งนะครับผม 45 โล รถนี่จะเบายังไงก็ได้ คุณจะใส่อะไรมาก็ได้ คือ ต้องอยู่ใน body รถแบบนี้ แล้วก็น้ำหนักเบาก็แล้ว จะเบายังไงก็แล้วแต่คุณ แต่ของเรามันเป็น body ที่ว่า ชั่งคนรวมรถประมาณ 105 โล นะครับผม แต่ เราไม่มีเวลาได้ไล่น้ำหนักเบานะครับ ซึ่งเห็นไหม ในคนในสนามเขาถ้าคนไล่เบาจริงๆเขาจะใส่เป็นอะไรปีเนียมแบบเยอะๆเลยแบบแผงคอปีเนียมอะไรปีเนียมโอ้โหเยอะแยะหรือไม่ว่าจะเลาะโครงอะไรก็ได้ แต่ของเรายังเป็นแบบโครงเต็มๆอยู่ นะครับ อันนี้ถ้าคนรวมรถก็น่าจะอยู่ประมาณ105 โล นะครับผม แต่ถ้าเป็นรถของพี่มอสเคยเห็นไหมรถพี่มอสบัดดี้อันนั้นนะครับ ถ้าโนนี่ได้นั่งคว่ำเมื่อไหร่ก็อยู่ประมาณ 90 กว่าโลแค่นั้นเองนะครับ 1 กิโลมีผลมากต่อรถเชงนะครับผม ต่อ <laughs> มันเวลาห่างกันเป็นแบบเสี้ยววิมันแต่มัน สามารถทำให้รู้เลยว่าใครแพ้หรือใครชนะ นะครับผม เนี่ยใน arm รถของเราก็ยังเป็น arm ของมอบิลกือนะครับ arm หน่วยที่ว่ามันไม่ใช่ arm เชง <laughs> แต่เราเอามาตัดดูดิ เนี่ยเห็นไหม เราเอามาตัดนะครับผม แล้วก็พวก เหล็กอะไรพวกเนี้ยถ้าจริงๆอ่ะถ้าเชง500 เมตรอ่ะเราสามารถตัดได้หมดเลย เนี่ยตัดแล้วก็เลาะโครงให้มันเบามากกว่านี้ นะครับผมหรือว่าแผงคอปีเนียมเนี่ยเราก็ควรใส่นะครับ ตอนนี้มันเป็นแผงคอเดิมนะครับ แผงคอเดิมสไลด์นะ สไลด์นิดเดียวไม่ได้สไลด์เยอะเลยนะทุกคน สไลด์ออกแค่หูไอตัวน็อตสองข้างออกแค่นั้นเองไม่ได้สไลด์เยอะเลย ถามไอเจมส์ดีว่าแผงคอปีเนียมเบากว่ากันเยอะไหม
มากกว่าครึ่งอ่ะเกินครึ่งอ่ะ
ก็คือเคยชั่งของแผงคอปีเนียมของเบลเกิดแค่โลกว่านิดๆแต่พอแผงคอเดิมแม่งเกือบ5 โล
สามบวก
3 บวกอ่ะคือ4 โลต้องมีอ่ะ นะครับแต่เราสไลด์ออกไปแล้วน่าอยู่ประมาณ3กว่า น่าจะได้เพราะว่ามันมีแกนอันนี้ก็เป็นแกนเหล็กเนาะแต่ถ้าเป็นปีเนียมก็เป็นแกนปีเนียม นะครับผมมันก็ช่วยได้นะครับ 2-3 โลนี่แม่งโคตรมีผลเลยทุกคน นะครับแล้วก็เรื่องล้อหน้าเรายังเป็นล้อ 1.2 นะครับดุมเอาตรงๆอ่ะมันสามารถแบบ กึงได้อีกกึงที่ว่าให้มันเบาอ่ะเคยเห็นไอ้ที่ว่ารถเชงเขาใส่กันไหมมันยังกึงได้อีกนะครับผมแต่ เวลาเราบีบครับผมเวลาเราบีบนะครับก็เลยเอาแบบดุมแบบ สภาพแบบนี้เลยนะครับผมไม่ต้องกึงอะไรมากเอาแค่แบบนี้พอประมาณแล้วก็ขอบ 1.2 นะครับ ทำไมถึงยังใส่ขอบ 1.2 พี่มอดบอกว่าเฮ้ยรถที่ล้อลื่นอ่ะ มันหายากนะกลัวแบบว่าถ้าทำอันใหม่ขึ้นมาแม่งมันจะไม่ลื่นเท่านี้ทุกคนรู้ไหมว่าล้ออันเนี้ย ลื่นกี่วิกี่นาที มีน้องคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ร้านพี่มอสเขา จับเวลาเลยนะฮะ7 นาทีกว่าครับผม7 นาทีกว่านะครับเนี่ย คือพี่มอสชอบมากล้อมันลื่นมากเห็นไหม เห็นไหม ลื่นไหม
จะยกล้อกับโมนี่
เนี่ยแล้วดูดิ เนี่ย นะครับแค่นี้มันก็มีผลต่อความเร็วรถแล้วนะครับผมนั่นแหละรอบหน้าถ้ามี รายการแบบนี้อีกนะครับ ก็อาจจะได้มานะครับถ้ามีโอกาสถ้ามีเงินทุนนะ ครับผมถ้าแล้วทำแล้ว บางคนถามว่าเฮ้ยพี่ไป NGO ไหมนะครับบอกเลยว่า ไม่ไหวครับผมไม่ไหวกับค่าสมัครนะครับแต่ใจอ่ะอยากไปมากๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะใครก็อยากไป งานระดับประเทศแบบนั้นนะครับผมแต่มันไม่ไหวกับค่าสมัครนะครับเห็นค่าสมัคร ที่เขาโพสต์กัน10,000 10,000นะครับ1,000 เมตรนะ10,000คือแค่งานนะดิน 2,000 นี่ก็แทบแบบโอ้โห <laughs> จะหมดตัวกันอยู่แล้วนะครับผมอันนั้นค่าสมัคร10,000นี่แบบอุ้ยมันเยอะมากๆแล้วเราเดินทางจากใต้มาเนี่ยมันไกลมากๆนะครับผม แต่ถ้าไปจัดอยู่ที่ใต้ก็อาจจะมีให้เห็นแน่นอนนะครับผมอาจจะมีให้เห็นแน่นอนเพราะว่าเราเดินทางสายนี้แล้วนะครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับก็ท้ายนี้ก็ขอบคุณโอ้โห พี่มอสนะครับที่ว่าไล่รถจนดึกดื่นแกแบบ เอาตรงอะหน้าร้านของแกที่ว่าซ่อมแมคโครซ่อมอะไรพวกนั้นได้กำไรเยอะกว่าทำรถพวกนี้แต่แกเสียสละเวลามาเพื่อ ทำรถให้พี่ <laughs> คือมันเป็นกำไรเล็กๆน้อยๆนะอันเนี้ยบอกเลยแต่กำไรของแกโคตรเยอะเลย กำไรซ่อมแมคโครอะไรพวกนั้นอะโคตรเยอะเลยที่แกไม่ได้ไล่รถ ไม่ต้องสืบเลยเพราะว่าแกทำแต่งานทำแบบพวกแมคโครซ่อมรถ10 ล้อซ่อมโอ้โหรถพ่วง ใหญ่งานใหญ่นะครับผม นั่นแหละแกก็เลย ไปทำงานตรงนู้นมากเยอะกว่าถ้าแกได้ไล่มากกว่านี้ก็อาจจะ มาได้มากกว่านี้นะครับผมแล้วก็คนที่สอง โอ้ย เยอะเลยอะพี่เถิกมีพี่เถิกเนาะก็มีตัวขี่นนนี่ก็ สุดยอดมากๆที่ว่ากล้าลงสนามนะครับผมมีเจมส์ซังที่คอย support นะครับแล้วก็มี พี่ปิงที่มาคอย support ในสนามนะครับผมก็ถ้าใครไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ขอบ
ทำบ้านนา
พัมบ้านนาอีกที่ว่ามาคุมด้วยมาคุมนนนี่ด้วยนะครับผมนั่นแหละ นะครับต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็ครั้งหน้าเราอาจจะได้เจอกันอีกนะครับผมโอเคหวังไว้อย่างนั้นนะ <laughs> ครั้งหน้าเอ้ยอาจจะแบบไล่เบาอะไรแล้วหรือเปล่าเอ้ย แต่ใจอยากคงสภาพนี้ไปก่อนแล้วก็หาโครงอื่นมาทำอย่างนี้ โครงอื่นไล่เบาเฉพาะ500เมตรเชงปล่อยมือรถเบาไปเลยแต่อันนี้อยู่ในกติกาช่างรวม105โลช่างรวม110โลช่างรวม115โลอะไรประมาณนี้คันนี้ยังอยู่ได้อยู่ นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับรถเชงนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับว่า ขีดจำกัดมันมีเท่าไหร่นะครับ มันอะไรยังไงคือ ถ้าเวลาสวยๆอะ รถเบาคนตัวเบาพี่เชื่อ นะครับแต่ถ้าในกติกา105โล110โล115โลหรือ120โลเนี่ยมันมีพี่ว่ามันมีขีดจำกัดของมันอยู่นะครับว่าคนนั้นวิ่งได้เท่าไหร่คนนี้วิ่งได้เท่าไหร่เพราะว่าเราก็พอมีรู้ข้อมูลมาบ้างนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้กับน้องพายุของเราด้วยทำมาเพื่อ ทุกคนโดยเฉพาะเลยนะเพราะว่า มันมีกระแสตอนที่ว่า เอ้ยมึงเชงจริงหรือเปล่า ไม่เห็นมึงเชงจริงเลยนะครับอันนี้เชงจริงไหม ท้ายคลิปนี้นะครับผมถ้าใครอยากเล่นอยากหารายได้เสริมนะครับผมที่ @789funG นะครับผมเขามีบริการ True Money Wallet นะครับและที่สำคัญถ้าบอกว่ามาจากช่องบิลลี่อิตโยะนะฮะรับไปเลย 20% นะครับแค่สมัครก็ได้แล้วนะครับผมอย่าลืมไปสมัครกันในไลน์นะครับ @789funG
นั่นแหละก็ดูรอดูแต่อยากให้ทุกคนติดตามผลงานดีๆนะครับเราน่าจะเป็นช่องแรกแล้วแหละที่ว่า ทำเชงทำลงสนามจริงๆแล้วก็ทำเชงจริงๆแล้วก็ กล้าที่จะเอาชื่อของตัวเองเนี่ยชื่อของเจ้าของช่องเนี่ยแม่งลงไปแข่งจริงๆนะครับผมบางคนมันแบบว่าอันนี้ไง เป็นคนลงทุนจริงแต่เอาชื่อคนอื่นลงอย่างเงี้ยพอชนะแม่งก็ไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับผมเอาชื่อของตัวเองลงแม่งเลยนะครับมันอยู่ที่ใจนะครับผมโอเคคลิปนี้ขอบคุณมากขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจก็เชียร์เจ้าน้องพายุเราด้วยนะครับผมโอเคขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย